มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับสุดท้ายเตือนพายุอัสนีค่ะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ พายุอัสนีบริเวณอ่าวเบงกอลฉบับที่ สิบสาม ระบุว่าเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุไซโคลนอัสนี บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางนะคะได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วค่ะ และเมื่อเวลา สี่นาฬิกามีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุนี้นะคะกำลังจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อยอย่างช้าๆ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับในระยะเวลาต่อไปนะคะโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ โดยทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ